ชุรีสายพร้อมเชิญเลยครับเชิญเลยครับผม
อ๋อค่ะขอขอเรียนถามนะคะ
ครับเชิญเลยครับ ครับ
เอ่อเอ่อเรียนเป็นโสดอะนะคะมีพี่น้องสี่คนนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เสียชีวิตไปคนหนึ่งคนที่เสียชีวิตเนี่ยมีบุตรนะคะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เอ่อหากเรียนเอ่อผู้เป็นเอ่อเสีย หากดิฉันมีมรดกเนี่ยเสียชีวิตเอ่อผู้ใดจะเป็นผู้รับมรดกคะ
ครับ ก็คืออย่างนี้นะฮะพ่อแม่ยังอยู่ไหมครับ
ค่ะ ไม่อยู่ค่ะ
พ่อแม่ไม่อยู่นะครับพ่อแม่
พ่อแม่เสียชีวิตหมดแล้ว
ค่ะ
เสียชีวิตแล้วเอ่ออยู่คนเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อมรดกถ้าเราไม่อยู่แล้วนี่ก็ตกทอดตามลำดับนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าเอ่อเรามีพี่น้องกี่คนนะครับนั่นแหละครับพี่น้อง
พี่น้อง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เป็นคนรับ
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าทางคุณชุรีต้องการที่จะเอ่อมอบให้กับใครนะครับ
ก็ทำเป็น
ค่ะ
ทำเป็นพินัยกรรม
พินัยกรรม
อ๋อค่ะเออขอขอเรียนถามนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วเออถ้าเผื่อพี่พี่เออเราไม่ได้ทำมิพินัยกรรมเนี่ยพี่น้องที่อยู่ได้รับแล้วแล้วเออเอออีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตที่มีบุตรนะคะบุตรเออคือหลานเนี่ยจะได้รับไหมคะ
ครับ
ได้รับค่ะ ได้รับแทนที่นะคะ
เป็นมรดกแทนที่กันนะครับ
อ๋อจะจะรับแทนแทนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าขั้นตอนในลักษณะอย่างนั้นนะครับคุณชุรี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าผมอยากจะแนะนำคุณชุรีนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไว้ใจใครนะฮะสักคนหนึ่งที่ดูแลเราอะไรจนถึงแก่เฒ่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนคนนั้นละควร
อ๋ออ๋อค่ะ
นะครับซึ่งคดีมรดกมันจะมีจะเยอะนะครับ
คือคือควรอย่างนี้คือเราต้องทำมรดกให้ให้ผู้ดูแลใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือใครที่ว่าดูแลเอาใจใส่เราเหมือนกับเราเป็นแม่นะครับ
ใช่ค่ะ ทำพินัยกรรมไว้เลย
อ๋ออ๋อเหรอคะ
ใช่ไหมครับ
แล้วแล้ว แล้วแล้วมรดกนี่เราจะเออเออเราจะไปทำที่ไหนคะ
เอ่อผมติดแนะนำนะครับให้ทำเป็นเอกสารฝ่ายเมืองนะครับไปติดต่อกับถ้าเราอยู่อำเภอสระบุรีไปติดต่อที่ว่าการอำเภอสระบุรีเลยครับ
อ๋อที่ว่าการอำเภอเหรอคะ
ติดต่อทางนายทะเบียนเขาจะมีนายอำเภอทำให้ครับ
อ๋ออ๋อ
ว่าต้องการที่จะทำพินัยกรรมนะครับ
เหรอคะ
แล้วจะไม่มีปัญหาด้วย
อ๋ออ๋อค่ะ
นะครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะงั้นขอบคุณมากนะคะ
นะครับ ครับผมครับ
ค่ะ